นิยายเสียง เรื่องเหยี่ยวสาวทะเลทราย ประพันธ์โดย ธัญญา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 6 ตอน ณภัทรกับผู้ชายหนวดดก กล้องถ่ายรูปถูกนำออกมาใช้ แล้วถ่ายภาพธรรมชาติ รวมทั้งสถานที่ต่างๆเอาไว้ ซึ่งก็ได้ภาพพอสมควร เมื่อมีคนมาเมียงมองๆ ณภัทรจะยิ้มให้ แล้วเข้าไปพูดคุยเป็นภาษาอังกฤษ หากว่าสื่อสารกันรู้เรื่อง เธอก็จะนำรูปของบุคคลทั้งสามให้ดู ไม่ ผมไม่เคยเห็นหน้าตาอย่างนี้มาก่อน คนแล้วคนเล่าที่พูดแบบนี้ ณภัทรไม่ท้อ มุ่งหน้าสืบหาต่อไป เจอกับเจ้าของอูฐให้เช่าในการเดินทางไปตามโอเอซิสต่างๆ เธอไม่รอช้าที่จะขอถ่ายรูปแล้วซักถามเกี่ยวกับสถานที่สำหรับท่องเที่ยว โดยใช้รอยยิ้มกับเสียงหวานๆเป็นตัวนำทาง แล้วก็ไม่ผิดหวังแต่อย่างใด ชายวัยกลางคนผู้มีหนวดและเคราขึ้นรกเต็มใบหน้า ให้ความกระจ่างเป็นอย่างดี ฉันมีเพื่อน3คนนัดให้มาเจอกันที่นี่ แต่ว่าฉันทำเบอร์โทรศัพท์เขาหาย ก็เลยไม่รู้ว่าจะติดต่อกันได้อย่างไร รู้แต่ชื่อเล่น คุณพอจะคุ้นหน้ากับพวกเขาบ้างไหมคะ ไหนครับ บางทีนักท่องเที่ยวที่ใช้บริการอูฐของผม อาจจะเคยผ่านตามาบ้าง โอ้3คนนี้หรือ ถ้าภายใน7วันนี้ไม่เคยเห็นเลย แม้แต่คนเดียวครับ ณภัทรรู้สึกผิดหวังไม่น้อย แต่เธอก็ยังคงยิ้มให้ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าเห็นแล้วก็ช่วยส่งข่าวไปที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของวิลล่าก็แล้วกันนะคะ ฉันชื่อณภัทร ขอบคุณมากค่ะ ความอ่อนน้อมถ่อมตนกับรอยยิ้มซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย คนที่เคยเห็นต่างก็ชื่นชอบ เช่นเดียวกับชายผู้เป็นเจ้าของอูฐ เขายืนมองณภัทรที่เดินห่างออกไป ความร้อนจากพระอาทิตย์ในเวลากลางวันนั้น แผดพลังแห่งรังสีจัดจ้า หญิงสาวกระชับผ้าคลุมศีรษะให้แนบเข้ากับใบหน้า รองเท้าหนังหุ้มข้อที่เหยียบย่ำลงไปบนพื้นทราย นั้นยังคงอมความร้อนเอาไว้ จนต้องรีบชักเท้ากลับขึ้นมาเร็วๆ แล้วเลี่ยงเข้าไปหลบพักในร้านค้าที่เป็นอาคารชั้นเดียว แต่ภายในกว้าง ตัวอาคารสร้างด้วยหินและดินโคลน พอกหุ้มเอาไว้จนทั่ว การสร้างบ้านแบบนี้ช่วยป้องกันความร้อนได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในเวลากลางคืน ความเย็นจะเริ่มโอนถ่ายออกมาสู่ภายนอก และผู้ที่อยู่ภายในบ้านจะรู้สึกสบายและก็ไม่ร้อน ร้านค้าดังกล่าวเปิดด้านหน้าให้โล่งและวางโต๊ะกับเก้าอี้เอาไว้ แค่พอประมาณเท่านั้น นอกจากจะขายของกินของใช้แล้ว ก็ยังขายอาหารตามสั่งอีกด้วย มื้อนี้คงจะต้องสั่งอาหารจานเดียว ไม่รู้ว่าจะพูดกับเขารู้เรื่องหรือเปล่า ภาษาเขาเราก็ยังอ่านไม่ออกด้วยสิ ถ้ามีรูปก็ดีนะ ณภัทรหนักใจไม่น้อยที่จะต้องสั่งอาหารรับประทาน เธอได้แต่ยืนกระเล่อกระรังอยู่หน้าร้าน และก็เห็นว่าเจ้าของร้านเป็นผู้หญิงสูงวัย นางหันมาส่งยิ้มให้ แล้วชี้ให้ไปนั่งที่เก้าอี้ตัวหนึ่ง ณภัทรทำหน้าเหลือหลา และก็งุนงง อยากจะสั่งอาหารกิน แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร ความหิวเริ่มจู่โจมเข้ามา ท้องร้องจนเสียงดังโครกคราก สิ่งที่ทำได้ก็คือ เข้าไปนั่งด้วยท่าทางหงอยๆ คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะ ประโยคแรกที่ถามออกไป หญิงเจ้าของร้านทำหน้างง สุดท้ายก็ส่ายหน้าไปมา เป็นการสื่อสารด้วยภาษากาย ว่าเธอไม่รู้ โอ้ย แล้วเราจะได้กินไหมเนี่ย ณภัทรตัดปัญหาด้วยการชี้ไปที่ตู้แช่เครื่องดื่ม น้ำส้มแช่เย็นกับน้ำแข็ง ช่วยลดความร้อนและช่วยให้เธอรู้สึกดีขึ้น จากนั้นณภัทรก็รอให้มีคนมาซื้ออาหาร แล้วชี้บอกไปว่าจะเอาแบบนั้นบ้าง ทั้งที่ไม่รู้ว่าเธอจะกินได้หรือไม่ แก้ปากบานที่ทำจากดินเผา ช่วยให้รู้สึกว่าน้ำส้มอร่อยมากยิ่งกว่าเดิม เจ้าของร้านใจดี เอามันฝรั่งทอดกรอบมาเสิร์ฟให้แก่เธอหนึ่งจาน แรกทีเดียวณภัทรคิดว่ากินแค่นี้ก็น่าจะพอ มื้อเย็นแล้วค่อยจัดการให้เต็มคราบ แต่ก็ไม่อาจยุติความหิวเอาไว้ได้ อะไรกัน กระเพาะของเราขยายไปแล้วหรือไร หิวอีกแล้วสิ แค่นี้ยังไม่อิ่มอีก แย่จริงๆเลย แล้วจะทำอย่างไรดีนะณภัทร โอ้ ขอบคุณสวรรค์ เรารอดตายแล้ว ดวงตาหญิงสาวทอประกายด้วยความดีใจที่เห็นลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามา และพูดภาษาอาหรับ ซึ่งเธอก็ฟังไม่รู้เรื่อง แต่รู้ว่าเป็นการสั่งอาหาร คนขายรีบกุลีกุจอทำให้อย่างรวดเร็ว ขณะคนขายกำลังบรรจุอาหารลงไปในห่ออยู่นั้น ณภัทรไม่รอช้า ชี้ไปที่ห่อข้าวหน้าตาแปลกๆทันที ฉันขอข้าวแบบนี้ค่ะ ณภัทรใช้ภาษามือในการสื่อสาร ลูกค้ากับคนขายพากันหัวเราะชอบใจ ยิ้มให้เธอด้วยไมตรีจิต ณภัทรจึงยิ้มตอบและได้ยินเสียงคนขายพูดว่าบริยานี อ๋อ ข้าวจานนี้เรียกบิยานีเหรอ เราจะจำเอาไว้ รู้อาหารแค่เพียงอย่างเดียว ก็ไม่อดตายแล้วล่ะ เพียงไม่นานคนขายก็นำบิยานีมาเสิร์ฟ ณภัทรพิจารณาดู ก็รู้ว่าคือข้าวหมกไก่ดีๆนี่เอง รสชาติไม่หวานเหมือนกับของไทย แต่มีรสออกไปทางเค็ม และมีกลิ่นหอมจากเครื่องเทศ ซึ่งเธอไม่รู้ว่าคืออะไร และก็มีเนื้อแกะสับเป็นก้อนอยู่ในซอสมะเขือเทศ เนื้อที่นุ่มหอมกลิ่นแกะ รู้ว่ามื้อนั้นเธอรับประทานเสียจนหมดจาน อร่อยมาก ณภัทรยกนิ้วโป้งให้แก่คนขาย เขาฟังไม่รู้เรื่อง แต่การกระทำของเธอสื่อออกมาว่าอาหารจานนั้นเยี่ยมยอด คนขายยิ้มแก้มปริและบอกราคาเป็นจำนวนเงิน หญิงสาวรู้ว่าไม่แพงเลย แล้วก็นั่งพักอยู่ครู่หนึ่ง จึงเดินออกมาเพื่อสืบหานักโจรกรรมทั้งสาม เหลือเวลาอีก4 ชั่วโมงที่จะกลับที่พัก ณภัทรจะต้องรู้เบาะแสให้ได้ ว่าพวกคนร้ายนั้นมันอยู่ที่ไหนกันแน่ เพื่อความสะดวกในการจับตัวไปลงโทษที่ประเทศไทย ความมืดที่โรยตัวเข้ามาเยือน แสงสว่างจากร้านค้าซึ่งติดกับชายทะเลได้เข้ามาแทนที่ ตรงที่ณภัทรยืนอยู่นั้นเป็นท่าเรือ และมีร้านขายอาหารในเวลากลางคืน ผู้คนเดินกันขวักไขว่เธอตั้งใจว่าจะกลับไปรับประทานอาหารมื้อเย็นกับเพื่อน แต่รู้ว่าคงกลับไปไม่ทันแน่ จำเป็นต้องสั่งบิยานีรับประทานไปก่อน โต๊ะที่นั่งกลางแจ้ง ใกล้ๆกับต้นปาล์มซึ่งปลูกสลับกับต้นอินทผลัม ช่วยให้รู้สึกสดชื่น เสียงคลื่นกระทบกับชายฝั่งดังซัดซ่า ผู้คนจำนวนหนึ่งเดินลงไปที่ชายหาด ณภัทรเหนื่อยเกินไปที่จะเดินทอดน่องหลังจากจัดการกับอาหารจานโปรดจนหมดแล้ว เธอนั่งปล่อยอารมณ์อยู่ชั่วครู่หนึ่ง แล้วก็มองชีวิตของผู้คนในโอมาสกัตว่าการใช้ชีวิตหลังพระอาทิตย์ตกดินจะเป็นอย่างไร จึงรู้ว่าแตกต่างจากตอนกลางวันพอสมควร อาจจะเป็นเพราะความเย็นที่แผ่เข้าครอบคลุมขับไล่ความร้อนออกไป ผู้คนกล้าออกมานอกบ้านแล้วเดินเที่ยวเล่นโดยไม่หวั่นเกรงต่อสิ่งใดๆ ท่าทางคนหนุ่มสาวเขามีความสุขมากเลยนะ เดินคุยกันกระหนุงกระหนิง บางคู่ก็นั่งกินอาหาร เด็กเล็กๆวิ่งไล่กันตามชายหาด แต่อีกไม่นานเขาก็คงเข้าที่พัก ต่างจากบ้านเรา ผู้คนส่วนใหญ่คึกคักกันในเวลากลางคืน ชอบอยู่กับไฟแสงสีและอีหนู เกลียดนักพวกผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยณภัทรได้แต่ตำหนิผู้ชายไทย ส่วนใหญ่มีนิสัยเจ้าชู้ แม้ว่าไม่ทุกคนก็ตามทีเถอะ แต่ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพื่อนที่เคยเรียนมาด้วยกัน เกือบทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คนรักของพวกเธอเจ้าชู้ มีคนเดียวไม่พอ เขาแอบไปมีผู้หญิงซ้อนอีกหลายคน เมื่อจับได้ต่างก็เลิกร้างต่อกัน ทำให้ผู้หญิงเข็ดไม่กล้าที่จะมีความรัก กลัวเรื่องความผิดหวังที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรากลัวเรื่องความรักก็เลยตัดปัญหาด้วยการไม่รักใคร ณภัทรได้แต่คิดเรื่อยเปื่อย สายตามองไปที่ผู้คนที่เดินผ่านไปมา แล้วก็สะดุดตากับผู้ชายร่างสูงใหญ่คนหนึ่ง เขาใส่ชุดโต๊ปสีน้ำตาลเข้ม บนศีรษะโพกผ้าสีเดียวกัน ปลายเท้าใส่รองเท้าหนัง ดูก็รู้ว่ามียี่ห้อ กางเกงขายาวสีดำ ผ้าเนื้อดีนั้นสร้างความประหลาดใจให้แก่เธอไม่น้อย ขากางเกงเล็กๆ คล้ายกับทรงเดฟของพวกวัยรุ่นไทยที่นิยมสวมใส่ เมื่อมองไปที่ใบหน้าก็รู้ว่าเขามีโครงหน้าที่ชวนมองไม่น้อย ติดตรงที่มีหนวดดกมาก หากว่าโกนออก เขาคงจะเป็นชายหนุ่มที่ดูดีมากคนหนึ่ง เขาคนนั้นมองมาที่เธอเช่นกัน เมื่อสบตาก็เห็นประกายวับวาว และแสดงความดีใจออกมา หญิงสาวขมวดคิ้วเพียงเล็กน้อย เพราะเธอไม่เคยเห็นผู้ชายคนนี้มาก่อน แต่เขามองเราราวกับว่าเคยเห็นหน้ามาก่อน ดวงตาเขาบ่งบอกอย่างนั้น บ้าน่ะ คงไม่ใช่หรอก เราตาฝาดไปเองมากกว่า เมื่อสรุปให้กับตัวเองว่าตาฝาด ณภัทรมองไปทางอื่นที่น่าสนใจ แต่แล้วเสียงดนตรีพื้นเมืองได้ดังขึ้น ตามด้วยเสียงปรบมือเป็นจังหวะ สลับกับเสียงผู้ชายเป่าปาก ผู้คนเฮโลไปยังมุมหนึ่ง แล้วล้อมวงด้วยความอยากรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น ณภัทรจึงเดินปะปนผู้คนไปดูเช่นกัน นางระบำหน้าท้องนี่เอง ฮ่อ ไม่ว่าชนชาติไหนก็ชอบของสวยๆงามๆ ผู้หญิงคนนี้สวยนะ หุ่นดี หน้าท้องเป็นลอนเชียว เวลาที่แอ่นตัว แล้วส่ายสะโพก แล้วลอนเนื้อก็สะเทือนเป็นจังหวะ เพลินตาดีเหมือนกันนะ เอ๊ะ ผู้ชายคนนั้น แย่แล้ว เขากำลังถูกล้วงกระเป๋า ผู้ชายหนวดดกคนนั้นกำลังปรบมือเข้ากับจังหวะเสียงเพลง สายตาเขาจับจ้อง มองนางระบำหน้าท้องที่ยังคงโยกเอวไปมา เขาไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังถูกผู้ชายมือเบาคนหนึ่ง ล้วงกระเป๋าของเขา เพราะเวลานั้นผู้คนเบียดเสียดยัดเยียดเสียจนแน่น ทุกคนต่างให้ความสนใจ อยู่ที่ผู้หญิงใบหน้าสวย เธอสวมเสื้อเอวลอย แล้วแขนสั้น เปิดหน้าท้องที่เขียนลวดลายสีดำ เป็นรูปนกกางปีก3ตัว ด้านล่างของเธอนุ่งกระโปรงยาวกรอมเท้า ที่ประดับตกแต่งด้วยกระจกสี ข้อเท้าทั้งสองข้างใส่กระพวน เวลาขยับเคลื่อนไหวจะเกิดเสียงดังกรุ้งกริ้งตามมา ด้วยใบหน้าที่สวย ลีลาการเต้นอันยั่วยวน สะกดผู้ชายให้จับจ้อง มองด้วยความตื่นเต้น จึงเปิดโอกาสให้พวกมิจฉาชีพทำงานได้ตามสะดวก ณภัทรไม่รอช้า เดินแทรกฝูงชนเข้าไป เมื่อถึงตัวเจ้าวัยร้าย เธอคว้าแขนหมับ แล้วบิดแขนเต็มแรง เจ้านั่นถึงกับสะดุ้ง แล้วแหกปากร้องลั่น โอ๊ย เสียงดังจนแสบแก้วหู ผู้คนที่อยู่ใกล้ๆ ต่างพากันหันมามองเป็นตาเดียวกัน เมื่อเห็นหญิงชาวต่างชาติ บิดแขนผู้ชายรูปร่างผอมเกร็น ในมือถือกระเป๋าสตางค์แบบผู้ชายเอาไว้จนแน่น เสียงฮือฮาจึงดังตามมา ปล่อย ปล่อยกระเป๋าเดี๋ยวนี้นะ เธอออกคำสั่งเป็นภาษาอังกฤษ ผู้ชายคนนั้นส่ายหน้าไปมา ไม่ยอมทำตาม ณภัทรเห็นว่าไม่ได้เรื่อง เธอจึงวาดปลายเท้าขึ้น แล้วหวดไปที่ชายโครงของเขาอย่างเต็มแรง โอ๊ย นักล้วงมือกาวร้องเสียงหลงและสะดุ้งสุดตัว จนตัวงอเป็นกุ้ง และทำท่าจะล้มลงที่พื้น ชายหนวดดกรู้แล้วว่าเขาถูกล้วงกระเป๋า ก็ไม่ยอมเช่นกัน จึงดึงกระเป๋าสตางค์ออกมาจากมือเจ้านั่น แล้วกระชากคอเสื้อขึ้นมา มันส่งเสียงร้องดังๆ พยายามที่จะฮือเข้ามาทำร้าย แต่ชายฉกรรจ์ไม่ต่ำกว่า10คน ยกมือขึ้นแล้วดันกลุ่มฝูงชนเอาไว้ เขาล้วงกระเป๋าคุณค่ะ หญิงสาวพูดออกไปด้วยเสียงลนๆ โดยใช้ภาษาอังกฤษในการพูด เธอชี้หน้าคนร้าย ชายหนวดดกพยักหน้าเป็นการรับรู้ และชายวัยฉกรรจ์10คนก็ด่าหน้าเข้าหา ทำท่าจะเล่นงาน ส่วนเจ้าวัยร้ายคนนั้นคลายความเจ็บปวดลงไปมาก เขามองผู้คนด้วยใบหน้าซีดๆ เขาคงรู้ว่าถ้าขืนอยู่นิ่งไม่ทำอะไรก็จะต้องถูกลงโทษสถานหนัก จึงรวบรวมพลังเฮือกสุดท้าย แล้วสะบัดตัวหลุดออกจากการถูกควบคุม และแล้วก็วิ่งกลืนหายเข้าไปในฝูงชน เขาหนีไปแล้วค่ะ หญิงสาวส่งเสียงร้องด้วยอาการตื่นๆ และรู้สึกเสียดายที่จับคนร้ายได้แล้ว แต่ก็ปล่อยให้หลุดมือไปได้ คนอื่นๆทำท่าจะตามไป ผู้ชายหนวดดกยกมือโบกไปมาเป็นการห้าม เพราะรู้ว่าคนเยอะขนาดนั้นยากที่จะเจอ ไม่ต้องตาม ปล่อยไปก่อน คุณพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยหรือคะ แหมพูดดีเสียด้วย สำเนียงคล้ายกับเจ้าของภาษาเลยค่ะ ครับ ผมฝึกเอง ขอบคุณมากครับที่ช่วยเอากระเป๋ากลับคืนมา ในนั้นมีเอกสารสำคัญหลายอย่าง ถ้าถูกขโมยไป ผมคงต้องเสียเวลาไปทำใหม่ครับ ดีแล้วที่ได้ของคืน ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเมืองน่าอยู่อย่างโอมัสกัตจะมีเรื่องแบบนี้ ใช่ ผมก็แทบไม่เชื่อเหมือนกันว่าจะมีคนกล้าล้วงกระเป๋าผม ณภัทรสะดุ้งต่อคำพูดของผู้ชายหนวดดก และมองหน้าเขาด้วยความสงสัยว่าเป็นใคร มีความสำคัญอย่างไร และผู้คนจะต้องกลัว เขาคงนึกต่อคำพูดของตัวเอง จึงหัวเราะเสียงดัง และทำหน้าตาตลก จากนั้นก็วิ่งยักย้ายส่ายเอว เหมือนกับพระเอกหนังอินเดีย หญิงสาวขำแล้วหลุดเสียงหัวเราะออกมาเบาๆ คุณนี่ตลกจังเลยนะคะ แต่ฉันก็ยังสงสัยว่าทำไมขโมยมันถึงกล้าล้วงกระเป๋าของคุณ คุณเป็นนายกรัฐมนตรีหรืออย่างไรคะ แต่ก็เถอะนะ นายกแต่ดูระบำหน้าท้อง มันทะแม่งทะแม่งอยู่นะคะ เบาๆครับ อย่าเสียงดังไป ความจริงน่ะ ผมเป็นนายกสมาคมต่อโลงศพครับ <laughs> แล้วหน้าผมเหี้ยมขนาดนี้ เจ้านักล้วงคนนั้นมันยังกล้าทำได้ ช่างไม่กลัวซะบ้างเลยนะครับ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าผู้กล้า บางทีความหิวทำให้คนไม่กลัวตาย และทำทุกอย่างเพื่อให้ท้องอิ่ม แม้แต่การลักเล็กขโมยน้อย ไม่กลัวต่อบทลงโทษ ฉันรู้ว่าโทษของการขโมยของหนักไม่ใช่เล่นนะคะ ใช่ ผมไม่อยากให้เจ้านั่นถูกตัดมือ ก็เลยปล่อยมันไปครับ แค่นี้ก็คงเข็ดแล้ว พูดเรื่องหิว ผมเองก็รู้สึกท้องไส้โครกคราก เอาอย่างนี้ไปกินอาหารด้วยกันนะครับ ผมขอเลี้ยงเป็นการตอบแทนที่คุณช่วยผมไม่ให้สูญกระเป๋าใบนี้ คุณห้ามปฏิเสธนะครับ สายตาดำวาวคู่นั้นจับจ้องวงหน้าขาวสะอาดนิ่ง และแทบไม่เชื่อเลยว่าสามารถทำให้ณภัทรรู้สึกเกรงใจ ผู้ชายคนนี้มีอำนาจอย่างประหลาด เพียงคำพูดเขาทำให้เธอไม่กล้าขัด เธอจึงพยักหน้ายอมรับ แต่ไม่วายที่จะแย้งขึ้นด้วยเสียงอ่อยๆ แต่ฉันเพิ่งกินไปเมื่อครู่เอง ท้องยังไม่พร่องเลยค่ะ ถือว่าเป็นการให้เกียรติแก่คนโอมัสกัตก็แล้วกันนะครับ ผมชื่ออาลี แล้วคุณละชื่ออะไร คงเป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับ เอ๊ะ แล้วคุณทำงานอะไรครับ ระหว่างที่เดินเคียงคู่กัน อาลีถือโอกาสแนะนำตัว และสอบถามเกี่ยวกับชื่อและถิ่นกำเนิดของเธอ หากว่าทั้งสองหันมาทางด้านหลัง ก็จะเห็นชายฉกรรจ์10 คนเดินตามห่างๆในลักษณะผู้คุ้มกัน เมื่อคนทั้งสองหยุด ผู้ที่ติดตามต่างก็นิ่งแล้วหันไปคุยกันราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ณภัทรลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เกรงว่าการเดินทางมาทำงานในครั้งนี้จะไม่เป็นความลับอีกต่อไป หากบอกถึงอาชีพที่แท้จริงของตัวเอง ฉันชื่อนภัสเป็นคนไทย คือฉันเป็นนักข่าวของหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง ทำข่าวเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ฉันมากับเพื่อนอีก3คนค่ะ ดีจริงครับ เข้าไปคุยในร้านนู้นดีกว่า บรรยากาศค่อยดีหน่อย คุณจะสั่งอะไรก็เชิญเลยครับ ผมก็มีสถานที่สำคัญต่างๆ แนะนำให้คุณไปทำข่าวนะครับ ท่าทางอาลีดีใจมาก ที่รู้ว่านภัสเป็นนักข่าว จึงกุลีกุจอพาเข้าไปนั่งในร้านที่จัดแบบสบายๆ และมีเพลงสากลบรรเลงเพราะๆ ซึ่งก็ดีกว่าร้านริมถนนที่เธอเข้าไปรับประทานเมื่อครู่เสียอีก แน่นอนว่าราคาย่อมแพงเป็นธรรมดา หากว่าเป็นผู้ชายที่ประเทศไทย พาผู้หญิงเข้ามาในร้านแบบนี้ ก็จะถูกมองว่าเป็นเจ้าบุญทุ่ม หรือเสี่ยสายเปย์จ่ายเงินเพื่อโชว์ผู้หญิง แต่กับอารีไม่ใช่ เขาเลี้ยงเธอเป็นการตอบแทนที่ช่วยเอากระเป๋าสตางค์คืนมาให้ จากผู้ร้ายมือเบาคนนั้น ระหว่างที่พูดคุยกัน เธอก็รู้ว่าอาลีเป็นคนคุยสนุก มีนิสัยขี้เล่น พูดจาให้เธอหัวเราะได้อยู่เสมอ และมีอยู่ครั้งหนึ่ง เขาโรยพริกไทยลงไปในจานอาหาร แล้วเผลอสูดเข้าไป เขาคันจมูก จนจามเสียงดังติดติดกันหลายครั้ง ทุกคนต่างพากันหันมามอง เป็นตาเดียวกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ณภัทรอ้าปากค้างก็คือ ปลายหนวดข้างหนึ่ง เอียงห้อยลงมาปิดที่ริมฝีปากด้านบน เธอจึงรู้ว่าเขาใส่หนวดปลอม